มาแบ่งปันวิธีการคั่วถั่ว คั่วถั่วอย่างไรให้น่ากิน คั่วถั่วอย่างไรไม่ให้มันไหม้เป็นจุดดำๆที่เม็ดถั่ว คั่วถั่วอย่างไรให้มีความหอมมีความกรอบ คั่วถั่วอย่างไรไม่ให้กระทะดำอ่ากระทะแววๆกันไปเลยจ้า วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ถั่วลิสงค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลกรัม เพื่อนๆได้ถั่วมาปุ๊บให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย คัดเอาเม็ดเสียๆออกค่ะ หลังจากนั้นเอาไปผึ่งแดดให้มันแห้งสนิทพร้อมที่จะเอามาคั่วกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่ถั่วลงในกระทะเลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นติดแก๊สค่ะ การจะใช้ไฟนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อนในการคั่วถั่ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเวลาที่การใช้คั่วจะใช้เวลากี่นาทีนะคะนี่ไฟของการนะคะ ระดับไฟจะประมาณนี้ค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าไฟอ่อนสุด อ่า นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นคั่วค่ะ คั่วเลย ทำการคั่วไปเลยค่ะ หลังจากล้างถั่วแล้วนะคะ อ่า ล้างถั่วเสร็จเอาไปผึ่งเอาไปตากแดดต้องแห้งสนิทเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ การที่เราใส่เกลือลงไปคั่วกับถั่วค่ะ เกลือมันจะดูดความร้อนนะคะ มันจะมีความร้อนนะคะ ทำให้ถั่ว สุกเร็วขึ้นนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง คั่วถั่วแบบประหยัดเวลาก็ได้นะคะ เราไม่ต้องกลัวนะว่าถั่วมันจะเสียรสชาติ เพราะว่าเกลือที่ใส่ลงไปอ่ะ คั่วกับถั่วนะคะ มันไม่ได้ละลาย แล้วมันไม่ได้ซึมเข้าไปในเม็ดถั่วนะคะ นี่ค่ะเนี่ยสังเกตดูอะ คั่วมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เกลือมันก็ยังจะเป็นเม็ดเม็ดอยู่แบบนี้นะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ การคั่วมาสักประมาณเจ็ดนาทีได้แล้วนะ สีถั่วนะคะ มันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ ถ้าอยากไม่ให้ถั่วมันแบบว่าดำๆที่เม็ดอะค่ะ เราต้องคั่วเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ คนไป คั่วมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วถั่วมันเริ่มเปลี่ยนสีอะกระทะมันร้อนเต็มที่แล้ว ถั่วแบบว่าได้รับความร้อนแบบเต็มที่แล้ว การจะปรับไฟลงเป็นไฟอ่อนสุดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ การก็คั่วถั่วเพลินๆมาประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด นาทีได้แล้วนะ สีของถั่วค่ะ มันก็มีความเหลืองเห็นชัดขึ้นนะคะ แต่ใดๆนั้นบอกเลยค่ะ จุดไหม้ดำๆนะคะ ที่เม็ดถั่วจะไม่มีเลย นี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถั่วมันจะมีความแบบหอมๆนะคะ นี่มีความกรอบเลยค่ะ นี่ใครนะ การอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งขอวิธีการคั่วถั่ว ซึ่งการก็ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ แต่มันนานมากแล้วเดี๋ยวการเอามาลงให้ใหม่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ นี่ถั่วนะคะ ก็เหลืองเสมอกันทุกเม็ดแล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปิดแก๊สเลยจ้า ก็ใช้เวลาการคั่วนะ ตั้งแต่เริ่มใส่ลงไปก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ คั่วระยะแรกคั่วไฟกลางค่อยไปทางอ่อนสักประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นเราก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ คั่วต่อมาอีกสักประมาณ สิบ นาทีค่ะ นี่เราก็จะได้ถั่วสวยๆเหลืองๆแบบนี้ไว้ประกอบอาหารแล้วนะคะ การทิ้งถั่วไว้ในกระทะนะคะ จนเย็นค่ะ เพื่อประหยัดแก๊สแล้วก็เพิ่มความกรอบนะคะ ให้กับถั่วกันค่ะ นี่เลยก็ดูนะคะ ก้นกระทะค่ะ ก็จะไม่ไหม้นะคะ ก็กระทะขาวๆแววๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นการก็จะเอาถั่วค่ะ ไปร่อนกระเทาะเอาเยื่อแดงๆอะค่ะ ออกนะคะ การก็จะหากระมังเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ มาใส่อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ถั่วลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าทำไมต้องใช้เป็นกระมังรูๆแบบนี้นะ เห็นไหม การก็จะเขย่า อันนี้จะเป็นส่วนเศษที่ว่าเราไม่ต้องการ เศษกงเศษเกลือนี่พวกนี้ค่ะ เกลือมันไม่ได้ละลายไปกับถั่วนะ นี่มันก็จะเป็นเม็ดๆอยู่แบบนี้ เนี่ยค่ะ การจะเขย่าให้ดูส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ถั่วเหลืองๆหอมๆกรอบๆค่ะ นี่เลย เด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ คั่วถั่วไม่มีจุดดำๆไม่ไหม้ที่เม็ดนะคะ ค่ะ ปกติเห็นปะพอเวลาคั่วคั่วแล้วมันจะมีไม่ไหม้ดำๆที่เม็ดนะคะ อันนี้ไม่มีเลยนะคะ วิธีนี้ค่ะ ลองกันดูนะคะ ก็จะได้ถั่วสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการเก็บของการแบบง่ายๆค่ะ การจะใช้ถุงที่สามารถแบบแช่เย็นได้นะเนี่ยค่ะ การก็จะแบ่งถั่วออกมาแบบนี้ ถ้าถั่วมันเยอะใช่ป่ะ ใส่กระปุกก็ได้ ก็ง่ายดีสะดวกดีเหมือนกันค่ะ เนี่ยเราก็ตักใส่ถุงอย่างเงี้ย แล้วก็หายางมุงมามัด ขายถั่วคั่วค่ะ ขายถั่วคั่ว อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหมคะ ก็จะได้ถั่วสวยๆแบบนี้ เหมือนกับที่เขาขายแล้วนะคะ